ให้ข้าวโพดมันรอก่อนแล้วกันรอรอบแรกเขาอันนี้
กัปตันกัปตันกัปตันไม่โลกกัปตัน
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับช่อง Dang Soda Channel นะครับเรามาถึงที่เขาปล่อยนกบินอิสระกันแล้วนะครับเรามาดูว่าวันนี้ครับข้าวโพดจะ รอดหรือเปล่าเพราะเมื่อวานนี้นะครับปล่อยเขาบินไปเนี่ยเขาก็ยังจำเจ้าของเขาได้เขายังบินกลับมาได้แต่ทีเนี้ยเขา เหมือนประมาณว่าเขาติดเล่นอยากจะแบบเจอสิ่งใหม่ๆเจอสิ่งเร้าต้นไม้อะไรเงี้ยก็เลยบินไปเกาะต้นไม้ไม่สนใจชาวบ้านเขาเลยนะครับเขาก็ทั้งจุดประทัดทั้งตะโกนเรียกทั้งเอาเลเซอร์ส่องแล้วอะไร
โอ้ย นี่เร็ว ไม่กลัวด้วย
ข้าวโพดก็ยังอินดี้นะครับยังเกาะอยู่บนต้นไม้ไม่ยอมมาได้แต่ส่งเสียงร้องเอียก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 อยู่นั่นนะครับแต่ว่า ในที่สุดแล้วเขาก็บินกลับมานะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่2ที่เราเอาข้าวโพดมาปล่อยบินวันที่2นะครับ นี่ เดินไปแล้วน้องฮารุนะครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ข้าวโพดมันรอก่อนแล้วกันรอรอบแรกเขาอันนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อกัปตัน
ได้ข่าวว่ามาครั้งแรก
ทางเชนัทมาคอ
เชนนั้นมาคอโอ้
เดี๋ยววันนี้จะ first ครั้งแรกเหมือนกัน
อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัปตันบินกันนะครับวันนี้เรามาดูกัปตันบินเอายัง
ไปกับพร้อมข้าวโพดไหม
เรามาดูกัปตันกับข้าวโพด
เราเขาปล่อยไปกับข้าวโพดนะ
นี่เป็นวันที่2ใช่ไหมครับสำหรับฮารุที่จะพาข้าวโพดมาปล่อยใช่ไหมครับ
แต่ที่นี่ที่อื่นไม่ใช่ที่อะไร
<laughs> วันนี้จะรอดไหมเนี่ยโพด โพดรอดไหมครับกลับมานา โพดเกาะกลับมานา
ไปไปไป
กัปตันกับข้าวโพดไปแล้วนะครับเปิดครั้งแรกกับของกัปตันนะครับ
ไปกับ
I see me running through that open door.
ความจริงไม่อยากให้พูดบินเลย
Are you ready?
ไป ดูดีๆนะลูกดูดีๆนะพอด ฮารุดีใจแล้วมันกลับมา รู้ข้าวโพดมารู้
กัปตันไหมลูกกัปตัน กัปตันขึ้นมา
โอ้
เยี่ยมเลยเยี่ยม
โห เว้ย
เยี่ยมมาก
ครั้งแรกนะครับของกัปตันนะครับ
เฟิร์สครั้งแรกครับ
โอ้โห เก่งมากเลยกัปตัน นี่ครับเก่งมาก
เห็นไหมบอกแล้ว
รู้ฝั่งนี้ลูก กัปตัน นี่เป็นไงบ้างครับ ข้าวโพดกลับมาวันนี้ <laughs> โพดเก่งแล้วลูกเยี่ยม เยี่ยม
แล้วนี้ก็ไม่รู้ของใคร
แม่พ่อมา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาปล่อยเจ้าข้าวโพดบินอิสระในครั้งที่2นะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการปล่อยนกบินอิสระนะครับสามารถที่จะมาร่วมปล่อยบินกับพวกเราได้นะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกดติดตามให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย